เดี๋ยวคุณครูจะพาทำ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาใช้เครื่องมือที่ชื่อว่ากล่องรายการนะคะ เราไปคลิกที่กล่องรายการในเมนู Design Form เมาส์กลายเป็นเครื่องหมายบวก เสร็จแล้ววาดลงไปนะคะ จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างตัวช่วยสร้างกล่องรายการเลือกอันที่หนึ่งนะคะ ฉันต้องการให้กล่องรายการรับค่าจากตารางหรือ query อื่น คลิกปุ่มถัดไป อ่ะเรามีข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของตารางให้เราเลือกที่ตารางนะคะ แต่ถ้าเราจะใช้ query ก็เลือก query ในที่นี้ครูเลือกตาราง เสร็จแล้วกดถัดไป เขตข้อมูลที่เราจะนำมาแสดงนะคะ เราจะใช้อะไรบ้างก็ให้คลิกเลือกค่ะ เช่นอ่ะคำนำหน้าชื่อนะคะ ชื่อ แล้วก็จังหวัดนะคะ ส่งข้อมูลไป เสร็จแล้วข้อมูลจะอยู่ทางด้านขวามือ คลิกปุ่มถัดไปอ่ะหน้านี้ก็ถัดไปนะคะตรงนี้จะโชว์ในส่วนของรายการที่จะปรากฏให้เราเห็น เราสามารถที่จะปรับหน้าต่างจากในรูปแบบแสดงข้อความตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็กดปุ่มถัดไป จากนั้นเลือกอันที่หนึ่งนะคะ จดจำค่าสำหรับใช้งานภายหลัง แล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วก็เสร็จสิ้น อ่า แล้วเราก็จะได้ในส่วนของตัวกล่องรายการนะคะ ขึ้นมา ลองไปดูในมุมมองของการมุมมองฟอร์มนะคะ อ่า ตอนนี้เราจะได้ตารางมาแล้ว ซึ่งตารางตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับแต่งมันได้เช่นเดียวกัน โดยการคลิกที่มุมมองออกแบบนะคะ เราก็จะยืดขยายตารางได้ อ่า ให้มันกว้างขึ้นนะคะ ก็ทำการดึง ในส่วนของป้ายชื่อถ้าจะย้ายนะคะ ก็คลิกจับที่มุมสีเทาๆเนี่ยค่ะ อ่า แล้วอาจจะเปลี่ยนชื่อ หรือจะปรับแต่งอย่างไรได้หมดเลยนะคะ ในที่นี้คุณครูเปลี่ยนชื่อเป็นคำว่าตารางข้อมูลเนาะพนักงานค่ะ ปรับแต่งให้ปรับเปลี่ยนสีของฟอนต์ให้มีความเข้มขึ้นไปที่แท็บหน้าแรกเลือกฟอนต์นะคะ สีของฟอนต์ อันนี้มีสีให้เราเลือกหลากหลาย ครูเลือกสีดำนะคะ จากนั้นขยายตรงกล่องรายการให้มันดูดูเต็มๆขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกขวาเลือกมุมมองฟอร์ม ตอนนี้ถ้าอยากจะให้ตรงหัวของฟอร์มเนี่ยมันโชว์เป็นตัวหัวคอลัมน์นะคะ ก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ โดยการกลับไปที่มุมมองออกแบบนะคะ คลิกที่กล่องรายการที่เราสร้างออกมาเมื่อสักครู่อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่อ่ะรูปแบบหัวคอลัมน์ตรงนี้นะคะ เลือกเป็นใช่ แล้วเราลองกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งในส่วนของมุมมองฟอร์ม เห็นไหมคะ ตรงนี้หัวคอลัมน์ก็จะปรากฏขึ้นมา แต่นี้ถ้าตารางตรงนี้มันโชว์ไม่เต็มนะคะ ก็กลับไปปรับแต่งได้ ตรงนี้เราก็จะสามารถเติมสีได้นะคะ โดยการคลิกที่ปุ่มรายการแล้วก็มาที่แผ่นคุณสมบัตินะคะ ซึ่งก็จะมี เมนูสีพื้นหลังเนี่ยค่ะ ให้เราเลือกสีเราเลือกได้หมดเลยจะเอาสีแบบไหนนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกสีเป็นธีม สีเป็นแบบพื้นหลังนะคะ ก็เลือกตามที่ที่ชอบ เสร็จแล้วลองกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มุมมองฟอร์มนี่ก็จะเป็นการนำเอาตารางที่อยู่ใน Database นะคะ ออกมาให้เรียบร้อย ลองทดสอบลองเติมข้อมูลดูนะคะว่าหลังจากที่เรามีการอัปเดตข้อมูลตรงตารางนี้ก็จะเพิ่มข้อมูลให้หรือไม่นะคะ ทดสอบนะคะ นาย ดีมาก นามสกุล ใจ ใจดี ที่อยู่ สี่สิบห้าทับสี่สิบห้า จังหวัดกาญจนบุรี เบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด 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 แปด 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 นะคะ อัปโหลดรูปภาพนะคะ เพิ่มรูปเข้าไป ทดสอบนะคะ ทดสอบ กดตกลง ตอนนี้ข้อมูลยังไม่มา เดี๋ยวเราลอง refresh ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นายดีมากใจดีที่เราได้เพิ่มข้อมูลไปเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ได้ถูกบันทึกลงไปในตารางฐานข้อมูลแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะโชว์ปรากฏอยู่ในตาราง list รายการที่เรานำมาแสดง นี่ก็จะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลากลับไปดูข้อมูลนะคะ ในตารางของพนักงานอีกครั้ง เราสามารถดูจากฟอร์มได้เลยเรียบร้อยที่เดียวนะคะ นี่ก็จะเพิ่มความสะดวกรวดเร็วให้ให้เราไปอีกไปอีกหนึ่งนะคะ